มานี่ข้าว
แนะนำหน่อยดิ
มีข้าวอะไรบ้างครับ
มีพะแนงค่ะกะเพราหมูกรอบผัดเผ็ดปลาหมึกไก่น้ำแดง
อันนี้อะไรครับ
แม่ง
อันนี้อะไร อ๋อนี่ จะมาแดงนะ ไก่นี่อะไรครับ ไก่ไก่ครับ
เคยลอง
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
กล่องละยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทเอง
กล่องยี่สิบบาทครับ
แม่ผมยังไม่กินพี่
ทุกอย่างยี่สิบ
หน่อไม้เหรอ อุ้ยไก่น่ากินจัง
กินเนื้อไก่ อันนั้นไก่อะไรครับ
ไก่น้ำแดง
ไก่น้ำแดงเลย เอาไก่
อืมทำงี้ก็เฟลเหมือนกัน
หมด
ขอแบบหาเป็นรถเลยนะไม่ต้อง
อืม
นะ
อืม
หมู อะไรนะ
โดนมากี่กล่องครับเนี่ย
สามกล่องครับ
ไป
กล่องยี่สิบบาท
เราเจอกันอีกที
เจออีกทีที่สวน
ตลาดนัด
ตลาดนัดตลาดนัดต้นตาล
ต้นตาล
ครับผม
โอเค